เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟังจดหมาย จากโลกพระธรรม คนใหม่ ชาวลาวจ้ะ
ครับ
จดหมายฉบับนี้มี เป็นทั้งภาษาไทยภาษาลาวมีภาษาอังกฤษบางคำ เพราะฉะนั้น ถ้าครูไม่ใหญ่อ่านไปที่จะถือสากันนะอ่านตามที่เขาเขียนมาเนี่ย
ครับ
ข้าน้อยนมัสการพระครูไม่ใหญ่ ที่เคารพรักและนับถือ
ครับ
มื้อนี้ พวกข้าน้อยครอบครัวพญาผุยพิลาวัน ได้เขียนภาษาลาวมากราบพระครูไม่ใหญ่ พวกข้าน้อย ขอเป็นลูกศิษย์คนใหม่ของพระครู ได้เปิดเบิ่งดาวธรรมของพระครู ในต้นเดือนธันวาคม สองห้าสี่เจ็ด โดยบังเอิญ พวกข้าน้อยคงมีบุญ จึงได้เห็นพระครูไม่ใหญ่ กำลังนั่งให้คำสั่งสอนธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แก่ชาวโลกทาง ดี เอ็ม ซี พวกข้าน้อยก็มีความดีใจ และภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่พระครูไม่ใหญ่ ได้เผยแพร่ธรรมะให้แก่ชาวโลกทุกทั่วหน้า
ครับ
We wish you continue forever แปลว่าอีหยัง
แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรสอนไปเรื่อย
พระบิดาพระมารดา ของพวกข้าน้อย
ๆอ๋อ
คือพญา พัฒนานุรักษ์ผุย
อ๋อ
พิลาวัน และนางพระยาแพงดีพิลาวัน เป็นคนลาวเมืองหลวงพระบาง เพิ่นมีลูกสิบคน คือพวกข้าน้อยเป็นหญิงเจ็ดคน ชายสามคน ครอบครัวของข้าน้อยอยู่กันอย่างมีความสุขหลาย อบอุ่นมาก ด้วยความฮักที่เพิ่นมอบให้พวกข้าน้อย เพิ่นบ่เคยตีลูก บ่เคยให้หยัง ไม่เคยโกรธอะไร บ่เคยเว้าคำบ่ดีนำ นำลูก อืมไม่เคยพูดคำไม่ดีกับลูก เพิ่นใจดีหลาย ใจบุญเป็นที่สุด ทั้งสองจะมีเวลาให้ลูกๆเสมอ เพิ่นสอนหนังสือให้ลูกอบรม คืออบรม อย่าลืมนะ ว่าภาษาลาวนี่ ไม่มีรอเรือ
ครับ
ภาษากัมพูชา
รอเรือ
รอเรือเยอะนั่นถูกดึงไปหมดเลย ถูกกัมพูชาดึงตัวรอเรือไป เพราะนั้นภาษาลาวจึงใช้ฮอนกฮูกแทน อบรมก็แปลว่าอบรม สั่งสอนสิ่งที่ดีให้ลูกตลอดมา เพิ่นเฮ็ดให้ดู เป็นต้นแบบทุกเรื่องทั้งทางโลกและทางธรรม แม่ของขน้อยเป็นคนหน้าตาผิวพรรณผ่องใส ใจบุญเป็นที่สุด ทุกวันเพิ่นสิตื่นแต่เช้า เฮ็ดแต่งกินเพื่อใส่บาตร แล้วไปถวายจังหันเพล ทุกมื้อ ตอนสวย
ตอนสาย
ฟังธรรมตอนแลง
ตอนตอนบุกตอนแรง ตอนเย็น
ตอนเย็น สูตรมนต์สมาธิ จะนิมนต์สาธุ พระ
อ๋อนิมนต์สาธุ
ที่สอนกรรมฐานมาสอนเสมอ นิมนต์พระสังฆราชมาเป็นประธานพร้อมสาธุ
อ๋อ
พร้อมพระ มาทำบุญที่บ้านประจำ ทำบุญทุกบุญบอกขาด มักบวชเป็นแม่ออกขาว แม่ชี
ครับ
ถือศีลกินทานที่วัดเสมอ
อ๋อ
ต่อมาเพิ่นย้ายมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ตอนนั้นไม่มีสาธุ ไม่มีพระ เพิ่นอยากกินทานมาก อยากทำบุญมาก พยายามโทรศัพท์ไปทั่วเมืองเพื่อซอกหาสาธุ มาทำบุญที่บ้าน ซอกม่อง ทำบุญ หาแหล่งทำบุญ
อ๋อ
ไปเรื่อย เช่นไปวัดโตรอนโตที่แคนาดา ไปวัดที่วอชิงตันอเมริกา อยู่ไกลวัดเนี่ย แสวงหาวัด อยู่ใกล้วัดนี่ ไม่ค่อยแสวงหาอะไร แม่จากไปด้วยอาการสงบเมื่ออายุได้เจ็ดสิบสองปี พ่อข้าน้อยเป็นคนหน้าตาผิวพรรณผ่องใส ผิวขาวสะอาด แม้อายุเก้าสิบหนึ่งปีก็เหมือนห้าสิบปี ดูหนุ่มกว่าอายุเป็นคนใจใสอารมณ์ดีนี่ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่ทำให้ท่านดูหนุ่มกว่าอายุ ใจใส อารมณ์ดี จึงมีแต่คนฮักหลาย เคยบวชในพระพุทธศาสนา ซื่อสัตย์ อดทนดูหมั่น ขยัน ในการงาน มีสติสัมปชัญญะดีตลอด อดทนบ่มีไผคือ
บ่มีใครสู้ใครมีใครสู้มันมีใคร
อดทนไม่มีใครสู้ได้ เพิ่นเจ็บหลังหลาย แต่ก็บอกปาก
บ่บ่นบ่บ่นไม่บ่น
ไม่บ่นไม่พูด ก่อนจากไปได้เว้านำลูกว่า
ได้พูดกับลูกว่า
พูดกับลูกว่าพ่อไปละ
อ๋อ
พ่อไปละ
อ๋อ
แล้วก็จากไปอย่างสงบ นี่ ไม่โวยวายอะไรต่างๆเพิ่นทั้งสองยังมักซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่มีทุกข์เสมอ ชอบช่วยเหลือ ไม่เรียกว่าเป็นไผทั้งคนลาวคนฝรั่ง เคยสร้างโบสถ์คริสต์ให้ฝรั่งที่ปารีส มอบเงินให้ยูนิเซฟก็ทำความดีงามของเพิ่นบ่อาจจะพรรณนาได้ พ่อและแม่เพิ่นได้จากพวกข้าน้อยไปแล้วในประเทศฝรั่งเศส คุณงามความดีของเพิ่นทั้งสองบ่มีวันลืมได้เลย พ่อและแม่เป็นต้นแบบของลูก ผู้ให้ความสุขและความอบอุ่นมากที่สุด หาใดเปรียบบ่ได้ ก่อนทั้งสองจะเสียชีวิต เพิ่นยังได้สั่งคำเว้าเป็นมรดกปะไว้ ทิ้งไว้ ให้ลูกหลานทุกคนดังนี้ ให้เห็นใจกัน ฮักแพงกัน เอ็นดูปูนา อีตรงนี้ไม่เข้าใจ
เอ็นดูปูนูปูนา
ปูนา ฮูบ่
เพื่อ
เออเฟือนะ เมตตาสงสาร ใส่เหลือซึ่งกันและกัน ให้ระลึกถึงเพื่อนร่วมโลกที่ตกทุกข์ได้ยาก ตามสมควรแก่ฐานะของตน ขอให้ฮักแพงสามัคคีกันให้มั่นเหนียว
ให้มั่น
เหมือนข้าวเหนียวกันใช่ไหม
มั่นคง ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนึ่ง ผู้ใดแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อวิญญาณผู้ที่มีคุณ อันเป็นการกระทำที่ทางพระพุทธศาสนายกย่องสรรเสริญ ชีวิตจะเจริญก้าวหน้าและหุ่งเฮือง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราเป็นความเกิดแก่เจ็บตาย อันใดก็บ่เที่ยงแท้แน่นอน ผู้ใดทำดีได้ดี ผู้ใดทำชั่วก็ได้ชั่ว ให้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา พ่อและแม่จึงเป็นคือพระ
อ๋อ ในเรือน
เสมือนพระของพวกข้าน้อย เพิ่นทั้งสองเป็นชาวพุทธที่ใจดีมาก ใจบุญมากที่สุดนี่เราต้องจำ ปฏิปทาของท่านข้อวัดปฏิบัติของท่านนะจ๊ะ ในสายตาพวกข้าน้อยตลอดชีวิตของเพิ่นทั้งสอง ได้ทำบุญทุกๆบุญ กินทานทำบุญ รักษาศีลตลอดชีวิต และได้สร้างบุญหลายๆอย่างไม่ขาดสาย พวกข้าน้อยจึงได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นตลอดมา ล่าสุดได้สร้างตูบกรรม คือสถานที่ปฏิบัติปริวาสกรรมของสงฆ์ มีห้องน้ำครบถ้วนที่วัดป่าโพนเผาเมืองหลวงพระบาง เหมือนพ่อและแม่เพิ่น ทั้งสองได้กระทำบุญเอง ซึ่งได้สลองไปแล้ว ในท้ายเดือนพฤศจิกาสองห้าสี่เจ็ด แม่นสาธุ บุญทันปุญญกาโม เจ้าที่การวัดป่าโพนเผา เป็นผู้กำกับสร้างตูบกรรม และมีสาธุใหญ่ คำจันวิระจิตะเถระ หลวงพ่อพระหลักคำวีรวิสุทธิคุณ อายุแปดสิบสี่ปี อายุพรรษาหกสิบสี่บวชตั้งแต่อายุยี่สิบปี เจ้าวาดวัดแสนสุขาราม ประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แขวงหลวงพระบาง เป็นประธานสลองตูบกรรม เพิ่นแม่นสาธุนะ ท่านเป็นสาธุนะของพวกข้าน้อย หลังจากสลองตูบกรรมแล้ว ทางสาธุก็ได้เข้าปริวาสกรรม แล้วก็ต่อด้วยการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน มีพระวิปัสสนาจารย์จากศูนย์กลางมาสั่งสอน ซึ่งมี สาธุใหญ่คำจันทร์วีระจิตตเถระเป็นองค์ประธาน ปีนี้มีพระสงฆ์สมณเณรนักเรียนสงฆ์แม่ออกขาว หลวงหลาย มากมาย
โอ้
เป็นประวัติการ แต่ว่าเฉพาะปีนี้ชาวพุทธก็ได้ทำบุญกุศลอย่างหลวงหลาย
ครับ
พวกข้าน้อยได้ฝากการ์ดโดยพอและเขียนจดหมายและฝากยา เฮโมพาติกอะไรเนี่ย ดีเจ็บคอ
ดีเจ็บคอ แก้เจ็บคอ
ดีไอ
แก้ไอ
ดีหวัด
แก้หวัด
หืม คืออหยังวะเนี่ย
เป็นยาแก้ไอแก้หวัดแก้เจ็บคอ
อ๋อแก้ไอแก้เจ็บคอแก้หวัด
ครับ
พร้อมด้วยฝากปัจจัยรวมสองครั้ง ครั้งละหนึ่งร้อยเอโร
อยู่แล้ว
ยูโร ผู้ร่วมกินทานโผดสัตว์ โปรดสัตว์ นกปลาเต่าและอื่นๆนำกับพระครูไม่ใหญ่อ๋อ มาร่วมบุญปล่อยสัตว์ไปปลาอ่างั้นงั้นร่วมละ
สาธุ
เต่าปล่อยไปเก้าตัว
สาธุ
กบเก้าสิบเก้าตัว
สาธุ
ตะภาพน้ำเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว
สาธุ
ปลาช่อนไข่หนึ่งพันเก้าสิบเก้าตัว
สา
นี่แต่ไม่ได้ปล่อยนกอ่ะ เพราะนกก็ปล่อยอยู่แล้วในวัดอ่ะเยอะแยะ อีกหนึ่งร้อยเอโรเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติคลื่นยักษ์ทางภาคใต้ของประเทศไทย ร่วมกับครูไม่ใหญ่ ได้ฝากเป็นธนาณัติหวังว่าคงจะได้รับแล้วบ่เนอ
มาครับ
ได้ละได้รับแล้วหรือยัง เมื่อนี้พวกกันได้ได้ฝากช็อกโกแลต มาเคนพระครูไม่ใหญ่ เอามาประเคนครูไม่ใหญ่ และพระหลวงพ่อวิริยคุณ พร้อมด้วยพระสงฆ์สามเณรเนื่องในปีใหม่สากลสองศูนย์ศูนย์ห้า
สาธุ
อ๋อช็อกโกแลตนะ ที่ประเทศฝรั่งเศส เป็นธรรมเนียมกินช็อกโกแลตในปีใหม่เพื่อความสุขสดชื่น อ๋อ อ๋อเขามีธรรมเนียมงี้เนาะ พร้อมเดียวกันพวกกันได้ได้ฝากปัจจัยเงินสองร้อยเอโรเพื่อมาเผยแผ่ดาวธรรมร่วมนำ พระครูไม่ใหญ่ฝากเป็นธนาณัติ ในนามพญาผุยพิลาวันและนางพญาแพงดีพิลาวัน มองมยงสิทธิ์กินดาลาสิทธิ์และครอบครัว ดาวธรรมที่หนึ่งเขาติดไว้ที่วัดพระพุทธศาสนา ดาวธรรมที่สองเขาติดไว้ที่โรงเรียนที่ดอยโอกาส แต่ได้รับแล้วเมตตาต่อไปพวกขน้อยฮู้ด้วย ขอบพระคุณพระครูไม่ใหญ่ พวกขน้อยมีจุดประสงค์จะไปสร้างศาลาที่วัดเมืองหลวงพระบางที่พ่อแม่พวกขน้อย มีจุดประสงค์สร้างศาลาดังกล่าวนี้ พ่อแม่พวกขน้อยก็ได้เป็นศรัทธาเขา เจ้าภาพใหญ่ ร่วมสร้างพระยอดแก้วธรรมยานเจดีย์ ซึ่งมีอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชธรรมยานมหาเถระของประเทศลาว ที่วัดเนินพะเนาจังหวัดหนองคายประเทศไทย และฉลองบุญในวันที่หกเดือนมกราคมทุกๆปี ซึ่งได้ร่วมสร้างนำสร้างกับสาธุพ่ออ้วนสนิท พระอะพระกาโร และก็ได้ร่วมสร้างกุฏิโรงเรียนสงฆ์ ร่วมทุน ร่วมทุนโรงพยาบาลสงฆ์ที่ประเทศไทยและอื่นๆพวกน้อยและหมู่เอื้อยน้อง ประสงค์กินทานเสาแก้วพันปีหนึ่งต้น
สา ธุ
นำ พระครูไม่ใหญ่กับพระครูไม่ใหญ่จำนวน สองหมื่น เอโร
สาธุ
สามพัน เอโร
สาธุ
ใส่ซื่อพ่อและแม่ เขาร่วมนำพระครูไม่ใหญ่เหมือนพ่อและแม่พ้นได้กระทำบุญด้วยตนพ้นเอง โดยได้บอกข่าวบุญนี้และร่วมปัจจัยกัน ในนามพระยาผุยพิลาวัน นางพญาแพงดีพิลาวันและครอบครัว อ๋อสร้างเสาแก้วพันปีหนึ่งต้นเดียว
โอสาธุ
พวกคณะได้ฝากรูปพ่อและแม่ เป็นรูปที่พวกขน้อยเคารพรักนับถือที่สุด พวกขน้อยขอกราบถามครูแม่ใหญ่ว่าพ่อและแม่พญาผุยและนางพญาแพงดีเพิ่นอยู่ไส ก็ทำอย่างคุณยายสิลูก เพิ่นอยู่ไสก็ไปหาเพิ่นนี่นั่นน่ะ ทำแบบคุณยายอาจารย์น่ะ เพิ่นอยู่ไสขน้อย เพิ่นมีความสุขบ่ พวกขน้อยลูกๆขอฝากความเคารพรักอย่างสุดซึ้งแด่พระบิดาพระมารดา ขอให้พวกขน้อยได้ค้ำชูพระบรมพระพุทธศาสนาตามรอยพระบาทของพระบิดาพระมารดาตลอดไปเทิน สาธุสาธุ
สาธุ
บุญที่พวกลูกๆอุทิศให้พ่อและแม่เพิ่นได้รับบ่เนอ และได้ฝากหรือสั่งหยังมาหาพวกขน้อยลูกๆบ่เนอ บ่เนาะ ถ้าทำเสาแก้วครบต้นพ่อแม่สิได้บุญเท่าใด หรือมีการเปลี่ยนแปลงแนวใด พวกขน้อยขอกราบขอบพระเดชพระคุณพระครูไม่ใหญ่หลายๆและขอให้มีอายุมั่นยืนเป็นที่พึ่งของลูกชาวลาวชาวโลกตลอดไป ด้วยความเคารพและนับถืออย่างสูงครอบครัวพระยาผุยพิลาวันกินดาลาสิทธิ์ลูกพระธรรม
สาธุ
อืม ก็ถามสั้นๆก็ตอบสั้นๆ พระยาผุย และนางพญาแพงดี ตายแล้วไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต เขตธรรมดา ขอบขอบภพ ดุสิต มีวิมานทองขนาดปานกลางอยู่ใกล้กัน เพื่อทำบุญร่วมกันแล้วก็ผูกพันกัน เพราะบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาและมีจิตประกอบไปด้วยเมตตาธรรม จิตใจดี จนตลอดอายุไขเลยจ้ะ อยู่บนสวรรค์ชั้นเดียวกับวงบุญวิเศษเลยแต่คนละเขตกัน นี่เขตนอก เขตสี่ ขอบรอบนอก ทั่วๆไปนะ อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะจ๊ะ ท่านมีความสุขมากเพราะสวรรค์ชั้นนี้ เป็นดินแดนของพระบรมโพธิสัตว์ และ บัณฑิตนักปราชญ์รวมทั้งผู้ที่มีจิตใจงดงามได้ทำบุญไว้ในพระพุทธศาสนา ท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว ท่านก็ดีใจมาก ที่มีลูกดี มีความกตัญญูกตเวที ได้ทำบุญอุทิศไปให้ท่าน ท่านฝากข้อความมาว่า อยากให้ลูกหลานทุกคน ได้ดำเนินรอยตามท่าน ในการสร้างบารมีจนตลอดชีวิต เมื่อตายแล้วก็จะได้ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเหมือนท่าน แล้วก็มีวิมานทองอยู่ใกล้ๆกันจ้า ถ้าลูกทำบุญเสาแก้วพันปีครบต้นก็จะยิ่งทำให้ท่านได้บุญมากยิ่งขึ้นไปอีก จะมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งวิมานทั้งบริวารทั้งสวนทั้งสระ ทั้งทุกๆอย่างเลยแหละ เพิ่มพูนขึ้นรวมทั้งรัศมี ผิวพรรณวรรณะรัศมีของท่านก็จะสว่างไสวยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเพราะบุญเสาแก้วนี้เป็นบุญที่ทำถูกหลักวิชาในพระพุทธศาสนา จะทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและขยายไปทั่วโลก เมื่อสร้างเสร็จแล้ว พุทธบุตรจะมารวมกัน ซึ่งก็จะทำให้ลูกที่ทำบุญนี้ก็จะได้บุญเต็มที่ไปด้วยจ้า
สาธุ
ถามแค่นี้ก็ตอบกันแค่นี้เลยเดี๋ยวเรามาดูภาพนิดหน่อย พญาผุยและนางพญาแพงดี ตายแล้วไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเขตธรรมดา มีวิมานทองขนาดปานกลาง อยู่ใกล้กันเพราะบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา และมีจิตประกอบไปด้วยเมตตาธรรมจนตลอดอายุไข ท่านมีความสุขมากเพราะสวรรค์ชั้นนี้เป็นดินแดนพระบรมโพธิสัตว์ และบัณฑิตนักปราชญ์รวมทั้งผู้ที่มีจิตใจงดงามที่ได้ทำบุญไว้มากในพระพุทธศาสนาจ้า ท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วท่านดีใจมากที่มีลูกดี มีความกตัญญูกตเวที ได้ทำบุญอุทิศไปให้ท่าน ท่านฝากข้อความว่าอยากให้ลูกหลานทุกคนได้ ดำเนินรอยตามท่านในการสร้างบารมีจนตลอดชีวิต เมื่อตายแล้วก็จะได้ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเหมือนท่าน และก็มีวิมานทองอยู่ใกล้ๆกันจ้า ถ้าลูกทำบุญเสาแก้วพันปี ครบต้น จะยิ่งทำให้ท่านได้บุญมากยิ่งขึ้นไปอีก มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นทุกด้าน เพราะบุญเสาแก้วนี้เป็นบุญที่ทำถูกหลักวิชาในพระพุทธศาสนา จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและขยายไปทั่วโลก ซึ่ง ทำให้ลูกที่ทำบุญนี้ก็จะได้บุญเต็มที่ไปด้วยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราว ของ ผู้ ใช้กายมนุษย์สั่งสมบุญตอนที่มีชีวิตอยู่ ละโลกไปแล้วท่านก็ไปเสวยสุขตามกำลังบุญแห่งท่าน ท่านทั้งสองมีกำลังบุญไปถึงสวรรค์ชั้นดุสิต แต่ว่าเฟสสี่เขตรอบนอกเขตทั่วๆไป ถ้าเขตถัดเข้ามาถัดเข้ามาก็เป็นเขตอนิยตะโพธิสัตว์ ถัดเข้ามาก็จะเป็นเขตของนิยตะโพธิสัตว์ แล้วก็เขตของวงบุญวิเศษถัดไปก็จะเป็นเขตของพระอริยเจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราว ของเคสสตี้สั้นๆคืนนี้